หลงน้องอย่ามาซ้ำเติมสิ ที่มาเนี่ยก็จะหาที่พึ่งทางใจ ครอบครัวว่าแต่กระสังสร้างเซ็งไปหมดแล้ว เมียก็มีผัวใหม่ ลูกก็เฮี้ยทุกตัว มังหนีตามผู้ชายไป หนีตามฝรั่งไปว่าจะไม่พูดอะไรทั้งคำนี่แม่งหนีตามนิโกไป หลงน้องคิดได้ หลงคิดว่ามันเจ็บใจแค่ไหนครอบครัวกระสังสร้างเซ็งมีเงินเป็นกี่สิบล้านแต่ไม่เคยมีความสุข มันทำได้ยังไง หนีตามผู้ชายไปยังไม่ว่าสักคำ มันมาคุยใหญ่คุยโตว่าผัวใหม่มังรวย รวยเล่ากูไปทำเฮียอะไร
ใจเย็นๆนะเฮียนี่พระเป็นเจ้านะใจเย็น
ใจเย็นๆนะ
ผมไม่ได้ว่าพระว่าอะไรเฮียนั่ง ไม่ใช่ลือๆไม่มีความรู้สึกหรอก
ทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะ
เราผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเขาถึงได้ทิ้งเรา
ขอเงินใช้ เท่าไรไม่เคยอ้าง ขอให้รักซื่อสัตย์เรา จับได้คาหนังคาเขาคาโรงแรม แม่งพากันไปเข้ามาลูกตีตาตาตีกันทั้งคืน หลวงน้องคิดดู ถ้าเป็นหลวงน้องเป็นว่าหลวงน้องจะมีความรู้สึกเป็นยังไง ผัวใหม่มึงรวยมึงบอกผัวเลยตักใจ ในเมื่ออยู่กันไม่ไล่ แยกกันไป
อะไรนะ
ในเมื่อมึงอยู่กันเราไม่ได้ก็แยกกันไป
อ๋อ
ต่างคงต่างอยู่ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน
แยก
แยกทางกัน
แยก
ใช่แยกกันไปเลย
แล้วไปแยกกันตรงไหนอะ
แยกกัน
แยกกันต้นสี่สี่สี่แยกไง
อ้าว
ตรงสี่แยกเลยเหรอ
ว้า
ให้การจะแยกกันนะอย่าไปแยกกันให้ลูกเห็นนะ
ใช่เดี๋ยวเด็กมันจะไม่ดีมันมีปมด้อย
ลูกมันจะมีปมด้อย
แล้วแล้วเฮียไปแยกให้ลูกเห็นหรือเปล่า
เคยไหมเคยแยกให้ลูกเห็น
ว่าก็ไม่ได้สังเกตกับตอนที่แยกกันนะมันเห็นกับเขาก็ไม่เห็นนะ แต่ไม่ต้องใจหรอกมันจะเห็นง่ายเห็นมาตรงลูกมันไก่เหี้ย
โอ้
ติกเราไหมว่า ลูกยามาในห้อง
โอ้เอาเฮียเห็นไม่ห้ามลูกอ่ะ
ห้ามเฮียแล้วกูก็ดูเป็นเพื่อนมัง พอดูรู้แล้วว่ามันไม่ไม่รีก็ด่ามังว่าทีหลังมึงอย่าทำอย่างนี้นะ
อ่า
ไอ้คงน้อง
คนน้องอีก
ไม่ใช่ดุอย่างเดียว จำไหน
โอ้
ขายด้วยเหรอ
มา
ก็ดีเขาพัฒนาจากดูดไปจำหน่ายนี่ก็ดี
จำไหนให้ใครไม่ไล่ มันจะมาขายให้ว่าเป็นพ่อมันมันจะขยายตลาด ไอ้เหี้ยมึงคิดได้ยังไงมันบอกคนอื่นปล่อยเม็ดละร้อยยี่ส่งป้าเอาร้อยเดียว ไอ้บ้าเอ้ย วัดด่ามันไปสุกเสียงเลย
ด่าว่า
มึงไม่เอาหลอดมาให้กูแล้วกูจะดุยังไง เจ๊กแม่ ลูกชายคงเล็ก
ลูกชายคนเล็กอีกแล้ว
ค้าขาย
ครับ
ขายยาบ้า
ตกลงมีลูกกี่
ขายวังแรก ถูกตำรวจจับเลย
ก็จับที่ของผิดกฎหมายอ่ะ
ตำรวจที่ก็ไวไฟเออให้มันขายสักเดือนสองเดือนพอได้ทุนคืน
โอ้โห
แม่งโดนจับเลย
เฮียเขาก็ต้องจับสิของไม่ดีอ่ะ
ตรงนี้นะว่าขอวิงวองนะ ใครที่รู้จัก ที่ผลิต ที่จำหน่าย ช่วยไปบอกเขาเหล่านั้นเลยว่า อย่าขายแพงนักเลยพักนี้พวกเราไม่มีเงินซื้อหรอก
โอ้เฮียจะพาตำรวจไปจับก็ไม่ว่า
อ่าเราก็ไปหลอกซื้อไงแล้วก็พาตำรวจไปจับอ่าเราให้มันออกมา
เออตกลงเฮียวันนี้เฮียจะปรึกษาอะไรกับหลวงพี่นะเพราะหลวงพี่มีกิจนิมนต์นะไม่ค่อยอยู่วัดหรอก
ในเมื่ออ้วนได้ระบายออกไปอ้วนก็รู้สึกดีขึ้น พักนี้ถึงห้องหมู่บ้านก็ไม่มีใครควัก นอกจากหลวงน้อง เราถูกชะตากลางมาก
ใช่ถูกชะตากัน มีปัญหาอะไรก็มาระบายได้อะนะอาตมายินดีรับฟัง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานทำใจให้สบาย
แล้วกินเหล้ากินอะไรป่ะเฮียอย่าไปคิดมากนะลูกเมียอะไรอย่าไปคิดมากเหล้ายาก็อย่าไปกิน
ทีแรกไม่ได้ตั้งใจจริง เอาเหล้ามาล้างหน้า เอาเหล้ามาทาเนื้อทาตัว มันก็ไม่เมา ทำยังไงไม่เมาก็เลยตัดสินใจกินเหล้าเออพอกินมันก็เมาดีขึ้น
ดีขึ้น
อะไรไม่ดีก็ทิ้งทิ้งไปเลยนะเฮีย
อะไรไม่ดีก็ตัดตัดไปซะบ้าง
นะ
นะตัดตัดไปซะบ้างแล้วบุหรี่บุหรี่อย่าดูดมาก
ตะกล่องดุกวังละสี่ซอง
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ดุกสี่ซองแล้ว
ลดลงมาเหลือเท่าไหร่
ใช้คุกข้าวกิน ลูกไม่อยู่แล้ว
ไปหมดแล้วมั้ง
ไอ้ยาหลวงพี่สักด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็สมัยเป็นฆราวาสมันก็มีบ้างนะเพราะเราเป็นลูกผู้ชายผู้ชายไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสักกันเพราะว่ามีความเชื่อว่ามันจะมีพุทธคุณในตัว
อ๋อ อ๋อ พุทธคุง
ฮะ
นี่ถ้าดูไม่ผิดนี่อันนี้แมนป่องใช่ไหม
อ่าอันนี้สกอร์เปียน
สกอร์เปียนเวยุเซโอโกอาเวอาฮา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่นี่สกอร์เปียนเป็นภาษาฝรั่ง
เมลิ
ถ้าเป็นไทยอีสานเขาเรียกแมงงอดภาคกลางเรียกแมงป่อง
อ๋อ แมงป่องแมงงอกสกอร์เปียน
สามอย่าง
เห็นง่ายๆว่าก็มีสัก
เอา
โอ้สักด้วยเหรอ
เฮียศักดิ์
มา
ฮะ
สักอะไร
สักกาหมา เฮ้ล้อเล่นชิคมากนะ ถ้าไม่ดีขึ้นชีวิตว่า ว่าก็ตั้งใจจะมาบอกหมองหลงน้อง พอจะมีจีวงเหลือไหม
มันก็พอมีแต่จะเทศเพี้ยนหรือเปล่าสำเนียงจะได้ไหม
ของฝั่งนี้มันก็ต้องฝึกกันไม่ใช่ปุบปับมาบวกแล้วจะเทคได้เป๊ะอย่างนั้น
อ่าไหนลอง
ก็บวกกันหมด
เอาว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโยม
ภะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยาวว่า
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สามา
สัมพุท
วันนี้สามาจริงไหม
มา
สามา
เฮียไม่ใช
ไม่ใช่ใบหวย
่
สามาสามพวด
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตักสะด้วย
นะโมตัสสะ
มีตักสะอีกแล้วนะโมตัสสะ
ต้องสามครั้ง
เออ
สามครั้ง
หลวงพี่ครับเอาไว้สอนกันวันหลังดีกว่านะครับหลวงพี่มีกิจนิมนต์นะฮะ
มีกิจวิมลเดี๋ยวอาตมาจะต้องขอตัวก่อนนะ
ถ้ายังไงเฮียก็
อืม
ลาหลวงพี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยว
ไล่ไล่ไล่อ่างั้นก็ขอโอกาสกลับลาหลวงน้องเลยก็แล้วกัน
อ่า ถ้ามันไม่ถนัดก็เอาแบบที่โยมถนัดก็ได้กัน
เข้าทางอย่างเงี้ยเข้าทาง
งวดนี้น่าจะเจอกับคมเพชรสจมนตรีใช่ไหม
งั้นก็ขอโอกาสลาเลยนะน้องๆว่าจะมีค่ารถสักหกเสียบนะ
หกสิบ
หกเสียบ
หกสิบโอ้ เมื่อเช้าโยมเขาถวายมา มีแบงค์ร้อยแบงค์เดียวเนี่ย วันนั้นให้มาสี่สิบวันนี้เอาร้อยหนึ่งเลย
อ่าดีนะทำบุญวักนี้ดีทำทำบุญแล้วมีกำไร เดี๋ยววันหน้าว่าจะมาทำใหม่นะทำสี่สิบไร่ร้อยหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณ